ร่วมเปิดศึกโดย ไฟไลน์เอ็กซ์ตรีมปรับผ้านุ่ม ยาอมทรอสซิลบลูคัพคอฟฟี่ ที เอส แอนด์ พี
อาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้จะหลงรักคนมีเจ้าของคือราศี มีคนดูนะครับ ราศี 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 เมถุนครับ
เดินมาทำไม เดินมาทำไม
เขามีสายตาอันกว้างไกลยาวไกล ขอด้วยขอบคุณมากค่ะที่เลือก
การที่เราไปหลงรักคนมีเจ้าของไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติมีอยู่จริงในประเทศนี้มีอยู่จริงในโลกใบนี้แต่เราไม่ได้เคยไปกระทำอะไรที่ผิดศีลธรรมที่เกิดขึ้นจากวจีกรรมและกายกรรมมันเป็นมโนกรรมในดวงจิตที่มันเพียงแค่ความคิดเพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้และถ้าเกิดคุณจะทายแน่นอนราศีพฤษภก็มีสิทธิ์เกิดพิจิกก็มีสิทธิ์เกิดตุลก็มีสิทธิ์เกิดแต่สามราศีที่กล่าวถึงเนี่ยเกิดหลอมแหลมเกิดประปรายชัดเจนและที่ใช่คือรักจริงเลยนะราศีมิถุนราศีนี้คือราศีคนคู่ราศีนี้จะมีความลังเลรักคนยากชอบคนง่ายรักคนยากเป็นคนช่างเลือกและที่สำคัญในขณะนี้ดาวปัตตนิคือดาวคู่ครอง โคจรเป็นวินาศแก่ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนก็แปลว่าอะไร มันจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแอบรักคนมีเจ้าของแอบรักคนมีครอบครัวมากกว่าที่จะไปชอบคนโสดๆให้เขาดีแทบตายเขาทั้งเป็นคนดีทั้งเป็นคนที่เราควรจะรักก็ไม่รักไปรักคนมีเจ้าของเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของดวงจิตเป็นเรื่องของดวงใจจะไปห้ามกันก็ไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามทีก็ต้องระวังให้ดีอย่าให้ผิดศีลข้อสามนะครับและที่สำคัญเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นกับคุณที่เกิดในราศีมิถุน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหน้า หลังจาก ยี่สิบเก้า พฤษภาปีหน้าคุณจะเจอคู่แท้ที่จะสมปรารถนาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีมิถุน มีเกณฑ์ดวงชะตาจะหลงรักคนมีเจ้าของฟันธงครับ
ป้า
จ๋า
ป้ายังพูดคนเดียวที่บ้านอยู่เปล่า
ยังพูดสงสัยแบบว่าดวงชะตามันจะว่า
อยู่บ้านนี่คุยคนเดียวนะ
อย่าว่าดิว่าคนเดียวอยู่ห้องหนึ่งตัวคุยคนเดียวค่ะ
จริงๆ เห็นไหม
คุยอะไรอ่ะป้าคุย
ทำไมให้เด็กมันจับได้
ทุกคนบอกว่าเข้าห้องน้ำก็บอกฉันนั่งฉี่ดีกว่าเพราะว่าไต้หวันเขาบังคับให้ผู้ชายนั่งฉี่แล้วห้องน้ำจะได้ไม่เหม็น
เออ
แล้วก็ชมพู่ก็ถามพี่ป้าคุยกับใคร
คุยคนเดียว
คุยคนเดียว
คุยคนเดียวทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในรถอยู่บ้านคนเดียวเฉยๆ
ข้างบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านไม่มีคนอยู่แล้วเพราะว่า
ย้ายออกหมด
เขาคิดว่าที่นี่เฮี้ยนมาก
มีทุกวันนี้มีคนอยากรู้ว่าพี่หน่งอยู่คนเดียวไม่เหงาเลย
อืม
ไม่แล้วครับเอาอยู่คนเดียวจนชินแล้วก็คิดว่าถ้าจะเอาใครมาอยู่ด้วยสักคนนึงคงจะรำคาญเนี่ยมันไม่มันมันไม่มันไม่ชิน
เขารำคาญเราหรือเรารำคาญเขา
เขารำคาญเรา <laughs> ก็คงไม่เข้าใจว่าอี
ป้าหน่งป้าหน่งเคยมีแฟนตอนอายุมีมีแฟนก็ได้อายุเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่ล่าสุดเลย
มีผัวเหรอ เออ ถ้าเป็นแฟนจะคบกัน
อืม
สักตอนตอนตอนสามสิบมั้ง
สามสิบแล้วก็เลิกกันไปก็ไม่มีเลยหลังจากนั้น
ก็ เมื่อผ่านไปสักห้าปีที่แล้วอะ
อ๋อ ตอนนี้จะหกสิบแล้วนะเราอ่ะ
ทำมาหมดแล้วในวงการ
ค่ะ
มีอยู่ไม่ได้ทำคือสองอย่างคือหนึ่งผู้จัด
อ่า
สองผู้กำกับ
ค่ะ
ไม่ได้ทำสองอย่าง
ซึ่งไม่เอาเลยฉันดีเห็นเพื่อนทุกคนที่ลงหน้าที่นี้แล้วนะ
ค่ะ
ก็ก็เครียดมาก
ถึงก็มีคนดูแล
แต่ว่าทุกวันนี้ทำงานกลับมาทำงานเยอะขึ้นหรือยัง
ก็มีปรับปลายเรื่อยๆ
งาน
อ่
ค่ะแล้วก็
ของพี่ที่ไปเดินตามห้างอะเหรอ
า
ทำไมเธอรู้ล่ะ
งานในสมุดไปเซ็นทรัลไปเดอะมอลล์ไปนี่คืองานเรานึกว่าเอ๊ะงานนี้ไปโชว์ตัวเหรอ
ซื้อหนังสือซื้อ
เป็นงาน
เป็นงาน
หนังสือ
อีเวนต์เออ
อีเวนต์เหรอเปล่าไปเดินชอบไปเดินในห้างคืออะไรอ่ะพี่
ไปซื้อของซื้อหนังสือ
ก็มันมีความสุข
ผมไปเจอเขาฟู้ดแลนด์ไงเขาก็เดินเข็นของแม่งแล้วมาเราจะมาบอก นี่เรื่องจริง
พูดไปดิ
ผมพี่หน่งพูดกับใครวะ
อาการแบบนี้อาการแบบนี้เป็นของคนอยู่สามแบบ
ครับ
หนึ่ง
เติมฮอร์โมนเยอะไปหน่อย
ตอนเด็กๆกินยาคุมเยอะไปหน่อยค่ะสอง
สองสอง วัยทอง
อืม
สามอย่าพูดคนเดียว
อืม ไอ้พูดคนเดียวนี่มันพูดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
แล้วจะพูดต่อไปด้วยเอาวัตถุมงคลมาเผื่อจะพูดกับพูดพูดกับวัตถุมงคลพระพระวัตถุมงคล
เออเออเออ อันนี้จะรับฝากมาให้เลยนะอันนี้เรียกมาอย่างสวยเลยนะฮะ
เอาให้ เรียกมาเรียกมาสวยเลย
พระพรหมพักพิมพ์เล็กนะครับวัดอินนะครับบางขุนพรหมนี่เองนะครับจะให้ท่านแบบลิขิตให้เจอคู่แท้พระตรีมูรติวัดบัวขวัญ
ทำไม่เป็นอ่ะ
วัดบัวขวัญ
พระตรีมูรตินะคะ
ความ
สามสามอย่างเลยนะคะความรักการงานสุขภาพ
พบรักใช่ไหมคะ
ถูกต้องอ่ะแล้วก็เหรียญเทวดาพระพฤหัสบดีสถาบันพยากรศาสตร์นะครับ
ค่ะ
อ้าว
ขอบคุณ
เอามาให้
โชค
มากค่ะ
พี่น้อง
ดีค่ะพี่น้องค่ะ ไม่รอด จับได้ขอท่านก่อนขอท่านก่อนเดี๋ยวร้อนมือ
เออปัดให้ปัดให้
ตอบถูกคนเดียวคือน้องแน็กค
ไม่ร้อนนะคะ
คร่ับ
ะ เอามาดูกันว่าใครจะได้เงินขวัญถุงจาก อะไรนะวิลล่าเลยนะ
วิลล่าโมริดา
หนึ่งหมื่นบาท
ดึงนะครับ
ยังไม่ครบคนเลย
หนึ่งสองสาม
เคยได้บ้างเปล่า
ไม่เคย
อ่ะน้องชาวได้เงินขวัญถุงจากทางรายการ และห้องพักพร้อมแม่บ้าน และงูเงี้ยวเขี้ยวขอจากจากวิลล่ามอริดาค่ะ
สุดยอดเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยว
ครับผมอะไร
วุ่นวายแล้วพบอาจารย์ลักษณ์ช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมครับ
อ่ะหลังจากอาจารย์ลักษณ์เสร็จอาทิตย์หน้าต้องกลับมาเจอพวกเรานะคะ
เฮ้ยบอกว่าเองนี่บ้าเปล่า
อะไร อะไร
มากระซิบด้วยชอบต้นหอมต้นหอมบ้า
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการศึก สิบสอง ราศีอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ไปและสวัสดีค่ะ
ผมเชื่อว่า บุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวตนไปทุกชาติภพแล้วบุญอะไรที่เป็นบุญใหญ่แล้วเกิดอานิสงส์ของผลบุญในชาตินี้ ตามพุทธบัญญัติได้กล่าวถึงพิธีการกรานกฐินหรือพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธองค์ทรงมีพุทธบัญญัติไว้ว่า พระสงฆ์ที่ถือจำนำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลังจากนั้นไตรมาสคือสามเดือนออกพรรษาวันมหาปรณาออกพรรษาพุทธองค์เสด็จกลับมาจากสวรรค์ท่านดาวดึงส์เราตักบาตรเทโวกันใช่ไหมครับ เราตักบาตรเทโวในออกพรรษาและหลังจากวันออกพรรษาแล้วคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหนึ่งเดือนตรงนี้คือเทศกาลทอดกฐินตามพุทธบัญญัติถ้าเกิดวัดทั่วๆไปก็จะมีสาธุชนที่มีจิตศรัทธาไปจองกฐินณวัดนั้นอาจจะเป็นหนึ่งลายหรือเป็นกฐินสามัคคีโดยมีพระพระกฐินเป็นองค์กฐินและมีบริวารกฐินวัตถุกฐินเช่นมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสงฆ์หรือจตุปัจจัยที่จะทำการสร้างซ่อมพระอารามนั้นแล้วอานิสงส์แห่งกฐินเนี่ยจะรุนแรงและชัดเจนกล่าวคือเมื่อใครก็ตามไปยืนประกาศทอดพระพระกฐินหมายถึงเจ้าภาพและคณะกรรมการในพิธีกฐินประจำปีแล้วนั้น ให้เปล่งคำอธิษฐานต่อหน้าองค์พระปฏิมาว่าขออานิสงส์แห่งการทอดพระกฐิน ตามพุทธบัญญัตินี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าให้มีทรัพย์ให้มีสมบัติให้มีปัญญาให้มีความสำเร็จจากฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั้นทุกประการเถิดแล้วผมก็นำประชาชนทอดกฐินทุกปีปีนี้ผมนำประชาชนทอดกฐินเพื่อนำจตุปัจจัยซื้อที่ดินมูลค่าสิบสามล้านณวัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดถวายเป็นพุทธบูชาและถวายแด่ดวงวิญญาณท้าวสุรนารีก็เรียนเชิญไปได้เลยนะครับแล้วในวันที่สี่พฤศจิกายนผมจะนำสาธุชนไปทอดกฐินใหญ่ประจำปีก็ขอให้ชาวพุทธทุกท่านเห็นความสำคัญของกฐินประจำปีนี้จะได้เกิดแรงสามัคคีและเกิดบุญญสามัคคีเป็นบุญญวิถีของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศครับ
โพลิพัทจัดให้